ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก หัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สองแสน บาท กับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ เจ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากธนาคาร Land and House นะครับ ฝาก สองแสน จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ เจ็ด เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หนึ่ง สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารนะครับ ถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป สอง การเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ เจ็ด เดือน ฝากเงินครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทขึ้นไป และยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยว และหรือบัญชีร่วมต้องมียอดรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อรายการลูกค้านะครับ ทุกสาขาทุกช่องทางรวมกัน สาม ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก เจ็ด เดือนเท่านั้น พร้อมหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกำหนดเอาไว้ สี่ นะครับ เงื่อนไขการถอนก่อนครบกำหนด หากฝากไม่ถึง สาม เดือน ธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย หากฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป แต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝาก เจ็ด เดือนนะครับ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทออมทรัพย์นะครับที่ใช้ประกาศณวันที่ฝากนะครับสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย ห้า นะครับกำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท และลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนหรือโอนจนทำให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทได้ ยกเว้นกรณีการทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น หก นะครับ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินนะครับแต่ละรายการ สำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก ธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือน ตามประเภทของลูกค้า โดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศในขณะนั้น
ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่ายอดเงินฝากรวมทั้งแคมเปญจะครบ สองพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ เจ็ด เดือน สองร้อยสิบสอง วันนะครับ เงินต้น เงินต้น สองแสน บาท ดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยที่รับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์ รับไปได้เลยนะครับเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยยังไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ก็ไม่ต้องถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย รับไปเต็มๆ สรุปเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์นะครับ เท่ากับ สองแสนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หกสิบสอง สตางค์ รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ และกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในทุกๆวันนะครับ เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆในประจำเดือนต่างๆนะครับ มาพูดคุยกันทุกท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะ ทุกคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป
บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ